น่าจะเป็นทานข้าวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของขวัญเนี่ยก็เพิ่งทำโทรศัพท์ตกน้ำไปค่ะ <laughs> ที่ตกน้ำไปแบบว่าทันตามากเลยพี่หมีก็เลย ดูแลอันใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบอกว่าล่วงหน้าแล้วนะไม่ต้องขออะไรแล้ว
ทานข้าวนี่ไปกันสองคนไหมคะหรือไปกับครอบครัว
ก็น่าจะเป็นครอบครัวนะคะ แต่ก็คือสองคนก็คงมีอยู่แล้วเราก็แล้วแต่ช่วงไหนที่เราว่างตรงกันเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หมีจะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมครับ จะมีแบบเซอร์ไพรส์ของขวัญหรือจัดงานอะไรไหมครับ
ไม่บอกไม่ได้
<laughs>
พี่แพนโทรศัพท์ตกน้ำนี่เป็นปีชงป่ะคะพี่หรือว่าหรือเป็นเจเพศ
มีให้ลุ้นเลยค่ะ เป็นปีชงเลยเหรอ ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งเป็นความลืมของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าห้องน้ำแล้วใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงข้างหลังไงพอถอดปุ๊บมันก็ตุ้มแล้วก็อุ๊ยไวเลสหรือเปล่าอะไรเงี้ยใจหายวาบเลย ไม่ใช่เป็นโทรศัพท์ก็รีบล้วงขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปแช่ในข้าวสาร แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
พี่หมีก็เลยจัดเครื่องใหม่ให้เลย
กลัวติดต่อไม่ได้ไง
แฟนอยากได้อะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
ยังนะคะยังไม่กล้าขอเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเรียบๆเคียงๆแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่จริงๆคิดว่าอยากได้เป็นอะไรคะที่แบบว่ายังไม่กล้าขอ
จริงๆแล้วอันไหนที่อยากได้พี่หมีเขาก็จะมีแบบให้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีเป็นตามโอกาสอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวคนจะมองว่าเป็นป่าไหมคะพี่หมีคะดูแลดีขนาดนี้
อุ้ยไม่ครับ
เป็นป่า <laughs> ไม่ค่ะ
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะพี่หมี
ตามสมควร
<laughs> ยังไม่รู้เลยครับ
พี่แพนล่ะคะมีอะไรแลกเปลี่ยนอะไรให้กับพี่หมีบ้างไหมคะตั้งแต่คบกันมา
ต้องรอวันเกิดพี่หมีแล้วกันนะคะ เป็นชิ้นเป็นอันเหรอคะ
พี่แพนมีมาเรื่อยๆครับไม่ได้เป็นโอกาสแต่ว่าก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์มาให้ดูเรื่อยๆ
ค่ะเอาที่ได้ใช้กันมากกว่าค่ะ